สวัสดีมากครับ มีเมนูกันหรือยัง พอดีวันนี้เปิดตู้เย็นไปเจอเนื้อเศษในตู้เย็นประมาณ 2-3 ขีด เราจะเอามาทำเมนูเนื้อเศษคั่วผักชีลาว พอดีผักชีลาวเหลือจากการทำอ่อมเมื่อวันก่อน มาดูเครื่องปรุงกันครับว่ามีอะไรบ้าง มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมพริกแห้งพริกสดหอมแดง พริกไทยอ่อน แล้วก็ผักชีลาวต้นหอมครับ แล้วก็มีพริกหยวกด้วยเหลือเม็ดหนึ่ง โอเค เราก็จะมาซอย ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อให้มันตำง่ายซอยทุกอย่างเลยกระเทียมยกเว้นพริกเพราะมันแสบมือ
มีเศรษฐีมาขอ แต่งเถิดหนอไม่ต้องรอพี่
โอเค ได้แล้วก็จะเอาไปตำต่อ เพิ่มความหอมความเผ็ดร้อนด้วยพริกไทยเม็ด
คงไม่ขัดสน
แล้วก็ตามด้วยเกลือกันมันกระเด็นนะครับ เพิ่มความเค็มด้วยนิดหน่อย
หน้ามนอาจทนไม่ไหว ถึงจะ รักเธอเท่าฟ้า บูชารักน้องเพียงใด แต
เรามาเตรีย่มผักต่อนะครับ ก็จะมาหั่น พริกหยวก แล้วก็ผักต้นหอมผักชีลาว แล้วก็จะมาเด็ด พริกไทยอ่อนรอไว้เลย เราจะไม่ได้มากินเป็นเม็ดนะครับ เพราะว่าชอบเด็ดเป็น ลูกๆนี้ เป็นเม็ดๆนี้มันจะได้ตักแล้วมันโดนทุกคำ ตอนเวลาคั่วเสร็จ แล้วก็จะมาหั่นเนื้อต่อนะครับ หั่นไส้ก่อน แล้วก็ตามด้วยเนื้อ เนื้อเนี่ยมันมีพังผืดอยู่ด้วยนะครับ พังผืดกับพวกเอ็น เพราะมันเป็นเศษเนื้อเนี่ยเราต้องเอามาสับนะครับ ไม่งั้นเคี้ยวไม่ได้เนี่ย เพราะว่าเราจะผัดแค่แป๊บเดียวครับ สับเนี่ยไม่ต้องสับละเอียดมากนะครับ เอาแบบหยาบๆก็พอ นี่ได้แล้ว ไปครับ ไปผัดต่อ ผัดเนี่ยจะไม่ใส่น้ำมันนะครับ เพราะว่าในเนื้อเศษมันจะมีน้ำมันของมันอยู่แล้ว รวนไปสักพักน้ำมันกับน้ำมันก็จะออก แล้วก็จะเติมพริกที่เราโขลกเอาไว้ไป ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวสักครึ่งช้อน น้ำมันหอยสัก1ช้อนครึ่ง กะกะไปก่อน ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวมันเค็ม แล้วก็น้ำปลาสักประมาณครึ่งช้อนไปก่อน แล้วก็ตัดเค็มด้วยน้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็อูมามิอันนี้ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แล้วก็คั่วแล้วก็รวนไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำมันจะแห้ง ตอนนี้มันจะเริ่มหอมมาแล้ว น้ำแห้งแล้วก็เติมน้ำไปนิดนึง ตามด้วยใบมะกรูด อันนี้เพิ่มความหอมเข้าไปตอนท้ายตามด้วยพริกไทยอ่อน แล้วก็ ผักที่เราเตรียมเอาไว้ก็ใส่ทั้งหมดเลย ช่วงพอใส่ผักเข้าไปครับ เราจะเร่งไฟเพิ่มไฟให้มันร้อนร้อนจัดเลยนะครับ ไฟแรงเลย ผักเนี่ยมันจะได้สีสวย แล้วก็มันยังกรอบอยู่ มันจะไม่ เละครับ นี่ได้แล้วเราผัดแค่นี้พอแป๊บเดียว เพราะว่าเนื้อมันสุกอยู่แล้ว ผักเอาแค่พอแบบหมาดๆ โอ้สีสัน น่าจะเป็นกับแกล้มครับวันนี้ ง่ายมากนะครับเมนูนี้ลองเอาไปทำตามดูครับ เพราะว่าอันนี้ผมทำเป็นครั้งที่2แล้วครั้งแรกทำแล้วติดใจอันนี้ลองทำเป็นครั้งที่2ก็อร่อยดีนะครับ หอมหอมผักชีลาว ซูมไปใกล้ๆครับ ดมใกล้ๆครับ หอมมาก นี่กับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็ได้ หรือกับน้ำลำไย เย็นๆจัดๆเหมาะเลยครับ ลองทำดูครับ นี่ไปครับจวด สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีมากครับ
กลับมาถึงบ้านนั่งซึมเป็นปี